Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจ ธุรกิจ แบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย Samsung Galaxy Tab Active 3 แท็บเล็ตพันอึดสุดแกร่ง ทนทานกว่าพร้อมลุยทุกกิจกรรม เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ samsung.com และ Samsung Experience Store ราคาเพียง 21,900 บาท
เกิดอะไรขึ้น ทำไมปัญหาเรื่องการเกษียณอายุถึงเป็นปัญหาการเงินลำดับต้นๆของคนไทยณเวลานี้ และถ้าเราอยากเกษียณได้อย่างมีความสุข ต้องวางแผนอย่างไร มีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้ไปเหมือนกับ ทั้งเรื่องการของการจัดงานสัมมนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆ session เลยนะครับ ที่ผมเปิดให้เหมือนกับคนที่เข้าร่วมสัมมนาอย่างเงี้ยครับ สามารถมาปรึกษาแบบ one on one ได้นะครับนอกจากปัญหาของเรื่องของหนี้สินนะครับ ที่แบบเรารู้กันอยู่แล้วละครับว่าปัญหาเรื่องของการเงินที่คนส่วนใหญ่เจอกันนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับ แล้วก็ปัญหาที่2เลยนะครับ ที่ผมแบบเจอเลยก็คือสำหรับคนที่เหมือนกับมีการเตรียมตัวเรื่องของงบการเงินต่างๆมา แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างเป็นกังวลเลยครับ ก็คือเขามีแนวโน้มที่อาจจะเกษียณไม่ได้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ล้อกับเรื่องของงานวิจัย ล้อเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เรารู้กันมาแต่ผมว่า 2-3 ปีแล้วละครับ ว่าเรื่องของปัญหาเรื่องของการเกษียณต่างๆเนี่ยมันน่าจะทำได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยหลากหลายเหตุผลมากๆนะครับ ผมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ ด้วยเหตุผลแรกเลยที่ผมเจอมากอย่างนึงเลยครับ ก็คือเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนครับต้องยอมรับอย่างนึงก่อนนะครับว่าไม่ใช่คนทุกคนแล้วก็ไม่ใช่คนแบบส่วนใหญ่เป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่สามารถรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้ ทีนี้ครับเวลาที่เราวางแผนเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราก็จะต้องมีการประมาณการผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งก่อนและหลังเกษียณนะครับแต่ด้วยสภาวะที่ดอกเบี้ยตอนนี้ครับมันค่อนข้างต่ำแล้วผลตอบแทนจากตราสารหนี้นะครับที่เคยทำได้ค่อนข้างดีเมื่อก่อน 3-4% เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 2-3% ทีนี้พออัตราผลตอบแทนคาดหวังที่เราสามารถทำได้จากตราสารหนี้มันน้อยลงอะครับแล้วอัตราส่วนของพอร์ตส่วนใหญ่ที่เราถือเนี่ยมันไปอยู่ในตราสารหนี้เยอะนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือเงินของเราครับมันเติบโตได้ช้าลงอันนี้ยังดีนะครับแต่ว่ามันจะมีบางช่วงบางตอนที่เงินเราเนี่ยครับเติบโตได้ช้ากว่าเงินเฟ้อซะอีกนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินที่เราเก็บเนี่ยมันมีมูลค่าน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นหมายความว่าถ้าเราต้องการบริโภคเท่าเดิมเราจะต้องเก็บเงินมากกว่าที่เราต้องการนะอย่างเช่นสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวจานละ50 บาทในอนาคตเราอาจจะต้องออม70เพื่อกินก๋วยเตี๋ยวในอนาคตเพราะว่าเงินเราโตไม่ทันเงินเฟ้อนั่นเองนะครับอันนี้เป็นปัญหาหลักปัญหาหนึ่งเลยที่พอเวลาเราใส่ตารางคำนวณใส่อะไรเข้ามาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยาก จริงๆมันมีอีกวิธีนึงก็คือเราวางแผนการลงทุนแล้วนะครับเพื่อให้ผลตอบแทนมันสูงขึ้นแต่ผมว่าก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถมาหุ้นได้ 80-20 อย่างเงี้ยครับ 80% ที่เหลือตราสารหนี้ถ้าเกิดเป็นใครบางท่านที่อายุเยอะแล้ว 40-50 เนี่ยการวางแผนเกษียณโดยที่ใส่หุ้นเยอะขนาดนี้ครับมันยิ่งซ้ำเติมปัญหามากกว่าเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเกิดจะให้แบบเห็นภาพง่ายๆในเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับในระดับโลกเลยนะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า rule of 5% นะครับ rule of 5% เนี่ยก็คือเขาว่ากันว่าเนี่ยเราสามารถถอนเงินเกษียณนะครับออกมาได้ 5% เรื่อยๆจากกองทุนเกษียณของเรานะครับปีละ 5% สมมติว่ากองทุนเกษียณเรามี100ล้านนะครับเราสามารถถอนได้ใช้ปีละ5ล้าน5ล้าน5ล้านด้วย assumption ที่ว่าเงินหมดแล้วก็เสียชีวิตพอดีแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าไอ้ 5% เนี่ย assumption เบื้องหลังของมันเนี่ยเขาคาดการณ์ด้วย assumption ที่ว่าเฮ้ยจะมีอายุเพียง25ปีนะครับคำถามของปัญหาเนี่ยครับมันก็เลยเกิดขึ้นที่ว่าถ้า25ปีไม่ตายทำไงตายก่อนเนี่ยมัน happy problem อยู่แล้วครับก็เป็นมรดกให้ลูกหลานแต่ถ้าไม่ตายเนี่ยทำยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีการวางแผนเผื่อไปอีกหน่อยถึงแม้ว่าตอนนี้อายุเกษียณของคนไทยในบ้านเรานะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสักผมว่า78 79บวกไป7ปีนิดนึงมันก็คือ85ปีเกษียณ60ก็25มันก็ make sense นะครับแต่ว่าในแง่นึงผมก็อยากจะให้เตรียมเผื่อเราอึดด้วยเผื่อเราเกษียณแล้วอายุดันยืนเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นผลตอบแทนที่เราหาได้มันน้อยลงรวมถึงบางท่านเนี่ยครับอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการเกษียณเลยด้วยซ้ำว่าแบบเกษียณเรื่องอีกตั้งไกลหรือว่าบางทีก็รู้สึกว่าน่าจะพอแต่ว่าไม่ได้มีการคำนวณอย่างเป็นจริงเป็นจังครับอันนั้นซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นวางแผนเกษียณเนี่ยส่วนตัวผมเองก่อนนะครับผมมักจะแบ่งเงินเกษียณนะครับเป็น2ส่วนซึ่งอันนี้แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนของ sure game ก็คือเอาง่ายๆว่าไม่มีไม่ได้เงินก้อนเนี่ยอย่างน้อยๆจะต้องกินต้องใช้แน่นอนส่วนเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับเป็นเงินส่วนของความสุขและอยากเที่ยวต่างประเทศอยากทานอาหารดีๆอยากขับรถหรูๆอยากอยู่บ้านหลังอันนี้แล้วแต่ทุกท่านเลยแต่ผมมักจะซีเรียสมากๆว่าเฮ้ยไอ้เงินก้อนแรกที่เราต้องมีนะครับมันจะต้องมีเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดมีเนี่ยครับเราจะต้องไปเก็บไว้ที่ไหนเพราะว่าถ้าเงินก้อนนี้หายไปข้าวยังไม่มีกินเลยนะครับดังนั้นผมมักจะซีเรียสกับเงินก้อนแรกไอ้ส่วนหลังเนี่ยแล้วแต่ความต้องการของทุกท่านเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอิงจากงานวิจัยของตลาดหลักทรัพย์ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่ามันน้อยไปหน่อยแต่ว่าก็เหมาะกับการเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้เราเก็บเงินให้อย่างน้อยๆมีก้อนนี้ก่อนนะครับ เขาว่ากันว่าเนี่ยคนไทยควรมีเงินณวันเกษียณเลยครับอย่างน้อย4ล้านซึ่งมันน้อยมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเงิน4ล้านเนี่ยมันเป็นส่วนสำหรับการที่เรา sure game นะครับเป็นแผน sure game ค่ากินค่าใช้อยู่เพื่อแบบเป็นเป้าหมาย need เลยครับแบบว่าปัจจัย4อารมณ์ประมาณนั้นนะครับส่วนอยากเกินก็คือเพิ่มกันไปนะครับซึ่งแหล่งเก็บเงินถ้าสำหรับผมขออนุญาตพูดถึงในกรณีที่เป็นพนักงานประจำแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ฟังส่วนใหญ่ของ Money Buffalo เนี่ยก็เป็นพนักงานประจำเนี่ยนะครับส่วนถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยลองไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันมากขึ้นแล้วกันนะครับ ไอ้4ล้านเนี่ยเราจะเก็บที่ไหนได้บ้างส่วนตัวผมมักจะแนะนำ3ที่ไม่เกินนี้แหละครับ ประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็ประกันออมทรัพย์ประกันบำนาญประกันเนี่ยผมรวมทั้งประกันออมทรัพย์ทั้งประกันบำนาญเลยก็ไม่เกิน3แหล่งนี้นะครับเหตุผลหนึ่งเพราะว่าทั้ง3แหล่งเนี่ยครับมันเป็นแหล่งเก็บเงินที่ค่อนข้างชัวร์แล้วก็ลงทุนในระยะยาวแล้วก็ได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับประกันสังคมกับประกันชีวิตประกันบำนาญเนี่ยผมว่าเราไม่ต้อง discuss กันเลยว่ามันไม่เสี่ยงยังไงนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอย่างประกันสังคมเนี่ยเราเป็นสมาชิกของกองทุนเกิน15ปีเราจะได้บำนาญ 20% ของ 15,000 ก็คือ 3,000 ถ้าเป็นสมาชิกเกิน15ปีไปทุกๆ12เดือนเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มจาก 20% เป็น 21.5% 23% 24.5% 26% เพิ่มขึ้น 1.5% ต่อรอบ12เดือนนะครับก็คำนวณกันครับว่าเราเป็นสมาชิกของประกันสังคมเนี่ยมาแล้วกี่ปีเราก็จะรู้ว่าเรามีบำนาญเท่าไหร่ถูกไหมครับเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเราต้องการใช้เดือนละ 13,000 15,000 สมมุติเราต้องการใช้เดือนละ 15,000 อ๋อเรามีจากประกันสังคม 4,000 งั้นแสดงว่าเราจะไปหาจากไหนอีก 11,000 ต่อเดือนถูกไหมครับโจทย์มันจะตีง่ายขึ้นนะครับส่วนประกันชีวิตแบบออมทรัพย์และบำนาญเนี่ยถ้าเกิดใครติดตาม Money Buffalo อย่างต่อเนื่องเนี่ยผมมักจะแนะนำเสมอว่าเฮ้ยถ้าเราทำงานเสียภาษีอยู่แล้วยังไงภาษีเราอะครับก็ต้องจ่ายผมก็มักจะแนะนำว่าก็ซื้อให้เต็มสิทธิ์ไปเลยถ้าเกิดสมมุติว่าประกันออมทรัพย์เนี่ยมันได้ 100,000 บาทเต็มตามสิทธิ์ของภาษีใช่ไหมครับผมก็มักจะแนะนำเสมอครับว่าเฮ้ยซื้อเต็มสิทธิ์ไปเลยเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่ามันดีมากๆครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้นะครับว่าถ้าเราไม่ใช้สิทธิประโยชน์เรื่องของภาษีเลยเนี่ยเราจ่ายเบี้ยประกันไปเนี่ยส่วนใหญ่ IRR หรือผลตอบแทนจากประกันสะสมทรัพย์นะครับมันก็จะอยู่ประมาณสัก2ไม่เกิน 2.5% ณ เพลานี้เวลานี้เลยนะครับพอมันไม่เกิน 2.5% มันน้อยมากๆครับเผื่อมันแพ้เงินเฟ้อบางปีด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดเราลองเอาผลประโยชน์เรื่องของภาษีใส่เข้าไปในแบบของประกันนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่คำนวณภาษีเลย IRR หรือผลตอบแทนจากประกันเนี่ยมันได้ประมาณ 2 2.5 แต่ถ้าเกิดฐานภาษีเราขึ้นมาสัก 10% เนี่ยผลตอบแทนมันเกือบ 4% แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราฐานภาษีสูงหน่อย 20% เนี่ยครับฐานภาษีมัน 5.5 แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับเวลาทำงานไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งนะครับจุดที่รายได้เราเริ่มเยอะเริ่มมีโบนัสเนี่ยผมว่าฐานภาษีอ่ะมันส่วนใหญ่นะครับถ้าทำงานประจำแล้วก็เติบโตไปได้ตามฐานของงานประจำเนี่ยฐานภาษี 25-30% อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราเสียฐานนั้นได้เนี่ยผลตอบแทนจากประกันสะสมทรัพย์นะครับมันจะอยู่ที่ 6-7% ถ้าเกิด 35 นี่คือ 8% เลยนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้ว่าประกันสะสมทรัพย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัวร์เกมมากๆถ้าเราปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นะครับแบบว่าแผนประกันบอกว่า 5/10 นะเราก็หลบฝาก5ปีแล้วก็ทยอยได้เงินคืนรวมกับเงินก้อนคืนตอนปลายปีที่10เนี่ยครับเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าดอกเบี้ยเราได้เท่าไหร่เงินเราได้เท่าไหร่แล้วความเสี่ยงอย่างเดียวที่การลงทุนประกันออมทรัพย์ที่จะเกิดขึ้นคือสภาพคล่องถ้าเราปฏิบัติไม่ตามสัญญาแล้วก็อีกเรื่องนึงคือบริษัทประกันเจ๊งนะครับซึ่งบริษัทประกันถ้าเราซื้อแบบ top 3แล้วกันนะผมใช้คำว่า top 3เนี่ยโอกาสเจ๊งน้อยมากครับไม่น่าจะมีเลยดังนั้นความเสี่ยงค่อนข้างต่ำประกันบำนาญก็เช่นเดียวกันนะครับ IR ประกันสะสมทรัพย์กับประกันแบบบำนาญเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันนะดังนั้นผมมักจะแนะนำว่าให้ซื้อให้เต็มสิทธิ์ลองศึกษาเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีต่างๆดูนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้มันลดหย่อนภาษีได้น้อยลง LTF มันหายไปแล้วมี SSF มาแทนเนี่ยมันก็ถูกนับรวมในตัว เงินเกษียณก้อนเดียวกันอยู่ดังนั้นก็อย่างที่ทุกท่านทราบแหละครับเราลดหย่อนได้น้อยลงนะครับอีกก้อนนึงถ้าสำหรับใครที่ทำงานประจำเนี่ยไอสิ่งที่ผมแนะนำให้ทุกท่านเลยนะครับก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund เนี่ยหักให้เต็ม 15% นะครับมันช่วยได้จริงๆแล้วมันจะช่วยให้ทุกท่านเกษียณได้เอาง่ายว่าถ้าเกิดใครซื้อประกันสะสมทรัพย์เต็มสิทธิ์ประกันบำนาญเต็มสิทธิ์ประกันสังคมไม่ขาดแล้วก็ลงหัก Provident 15% แล้วก็ทำงานที่เดียวยาวๆจนเกษียณมีการกระโดดย้ายงานแต่ก็ย้ายตัวสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยไปที่อื่นด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอกาสเกษียณสูงมากนะครับผมลอง scenario จำลองง่ายๆเลยสมมุติว่าเราเงินเดือนสตาร์ท 20,000 เงินเดือนเติบโตปีละ 5% ทำงานจนถึงอายุ 55 มีเวลาทำงาน 30 ปีนะครับแล้วเราหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ 15% เต็ม แล้วผมก็สมมุติว่าให้นายจ้างเนี่ยจ่ายสมทบตัวสิ่งที่มันดีที่สุดของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือการจ่ายสมทบผมให้นายจ้างจ่ายสมทบ 5% 8% 10% 12% 14% 15% นะครับเพิ่มทุก 3 ปีไปเรื่อยๆแล้วพอทำงานครบ 15 ปีเนี่ยเราจะได้ 15% ยาวๆเลยนะครับเอาแค่เฉพาะเงินสะสมบวกเงินสมทบที่เราจ่ายเข้าไปบวกนายจ้างจ่ายให้เนี่ยครับก็3ล้านกว่าแล้วนะครับ3ล้าน4 3ล้าน5แล้วนะครับคำนวณแบบเงินเดือนขั้นต่ำ 20,000 เติบโต 3% หัก 15% เต็มสมทบจ่ายตามขั้นตามแบบโดยทั่วไปที่เขาจ่ายกันนะครับไม่นับผลตอบแทนจากการลงทุนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยเอาว่าถ้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี้ไปลงทุนได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 4% ซึ่งผมว่าโดยทั่วไปน่าจะพอทำได้ 3.5 ถึง 4% นะครับ เงินเกษียณจากก้อนเนี่ยเรามีเกือบ6ล้านเลยนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราหัก 15% เต็มนายจ้างสมทบ บวกกับประกันสะสมทรัพย์ประกันบำนาญเต็มสิทธิ์รวมกับประกันสังคมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับก็มักจะเพียงพอต่อความจำเป็นพื้นฐานเราแล้วนะครับส่วนเรื่องการลงทุนอื่นๆเนี่ยมันเป็นส่วนเสริมที่เราต้องการแล้วเราอยากลงทุนในหุ้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้าง passive income อย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเหลือเฟือมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยครับเรื่องของการออมเพื่อการเกษียณเนี่ยมันควรจะต้องเริ่มต้นให้เร็วที่สุดครับยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่นะครับโอกาส success มันยิ่งเยอะครับโลกของการเงินนะครับมันจะมีสิ่งที่ว่า rule of 22 อยู่หรือว่ากฎ 72 นะครับว่าสมมุติว่าเราลงทุนได้ปีละ 10% เพื่อง่ายต่อการคำนวณนะครับเอา 10% เอาเลข 10นะครับไปหาร 72 เลยมันจะได้ 7.2 ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราสามารถลงทุนได้ 10% ต่อปีนะครับเงินเราจะเพิ่มเป็น 2 เท่าในระยะเวลา 7.2 ปี อันนี้มันรวมเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเราลงทุนยิ่งเร็วเท่าไหร่สมมติว่าผมอายุ 25 ผมเริ่มลงทุนเลยแล้วผมลงทุนได้ 10% ต่อปี เงินลงทุน 100,000 บาทของผมมันจะกลายเป็น 200,000 เมื่อ 7 ปีผ่านไปหรือเมื่ออายุ 32 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเริ่มลงทุนช้าหมายความว่าตอนอายุ 32เนี่ยผมต้องเอาเงินมาวาง 200,000 ถึงจะเท่ากับตอนที่ผมอายุ 25 เริ่มต้นลงทุน และถ้าเกิดผมยิ่งช้าไปกว่านั้นอีกสมมติว่าตอนอายุ 32 ผมยังไม่เริ่มลงทุนผมไปลงตอนอายุ 39 สมมุตินะฮะ นั้นหมายความว่าถ้าผมอยากจะเริ่มลงทุนผมต้องใส่เงิน 400,000 เพราะมันจะทบเป็น 2 เท่าเรื่อยๆนี่คืออำนาจของดอกเบี้ยทบต้นนะครับดังนั้นผมมักจะแนะนำเสมอว่าเฮ้ยไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะครับเราจะเคยหรือไม่เคยวางแผนเกษียณเนี่ยเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นวางแผนเกษียณเลยก็คือวันนี้ครับไม่ว่าเราจะอายุเพิ่งเริ่มต้นทำงานเรียนจบป.ตรีมาอายุ 22 หรือว่าใกล้ฝั่งใกล้เกษียณเป็นผู้จัดการอายุ 45 50 แล้ว ถ้ายังไม่เริ่มต้องรีบเริ่มเลยครับ เพราะว่าเกษียณเนี่ยยังไงใครก็เจอศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเรานะครับ เราก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเริ่มต้นเร็วมันยิ่งสบายครับ มันยิ่งเก็บเงินน้อยแล้ว ถ้าเราเริ่มช้าเนี่ยเราก็แทบจะไม่เหลือเงินไปจัดการเป้าหมายการเงินอื่นๆเลย แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นเร็วครับ เราอาจจะใช้เงินแค่ประมาณ 15-20% ของรายได้เราเท่านั้นนะครับ เราก็จะสามารถเกษียณได้ สมมุติว่าใครบอกว่าเฮ้ยเรื่องการลงทุนมันเป็นเรื่องยาก มันกระทรงเกษียณอะไรมันวุ่นวายนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านลองนึกถึงตัวเลขอันนี้ตามผมนิดนึงนะครับ สมมติว่าเราเรียนจบเราอายุ 25 ปี แล้วเราทำงานจนถึงอายุ 55 แปลว่าเรามีเวลาทำงาน 30 ปีถูกไหมครับ แต่ว่าอายุไขที่เราคุยกันก็คืออายุ 85 ปี อายุ 55 ถึง 85 อีก 30 ปีถูกไหมครับ ดังนั้นหมายความว่าเรามีเวลาทำงานเนี่ย 30 ปีเพื่อเลี้ยงตัวเอง 60 ปี หรือว่าย่อยกว่านั้นนิดนึงนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีเวลาทำงาน 1 ปีเพื่อเลี้ยงตัวเอง 2 ปี หรือเรามีเวลาทำงาน 1 เดือนเลี้ยงตัวเอง 2 เดือนนั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะต้องออมเงินอย่างน้อย 50% เพื่อสำหรับใครที่ต้องการเกษียณนะครับ ดังนั้นตัวเลขนี้เอาง่ายๆเลย เราเก็บเงิน 1 เดือนเพื่อเลี้ยงตัวเอง 2 เดือน เราทำงาน 1 เดือนเลี้ยงตัวเอง 2 เดือนแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่ใช้การลงทุนเข้ามาช่วยเลย เราก็ต้องออม 50% นั่นแหละครับ แต่ว่าโลกเรามันมีสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ สิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนจากการลงทุน เงินมันไม่ได้อยู่เฉยๆอยู่ในตู้รอปลวกกินหรอกครับ มันสามารถเอาไปลงทุน เอาไปวางอย่างถูกต้องใช้ความรู้การเงินอย่างถูกต้องเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเกษียณอย่างมีคุณภาพได้นะครับ มันมีได้จริงๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน 50% อาจจะใช้แค่ 15-20% แล้วเงินที่เหลืออีก 30% ที่ควรจะออมเนี่ย เราก็เอาไปทำเป้าหมายอื่น ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาลูกซื้อรถใหม่ ซื้อประกัน อันนี้แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะเน้นย้ำว่าลงมือเถอะครับ เร็วที่สุด ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ยิ่งสบายมากขึ้น แล้วยิ่งเริ่มต้นเร็ว อายุยิ่งน้อย มีเวลาเยอะเนี่ย ก็ยิ่งลงทุนเสี่ยงได้มากขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำเลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก่อนการเกษียณเนี่ย อย่าลืมวางแผนจัดการหนี้สินนะครับ ให้เคลียร์เรียบร้อยด้วย เพราะว่าวันเกษียณเนี่ยเราไม่ได้มีรายได้แล้ว ดังนั้นเราก็ไม่ควรมีหนี้หรือว่าสร้างดอกเบี้ยจ่ายให้กับตัวเราเอง เราควรจะเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นรายจ่ายที่แบบเขาเรียกว่าค่อนข้างชัวร์ คือจ่ายชัวร์ๆแต่ผลเอาเงินไปลงทุนเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงเรื่องการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรืออะไรก็ตามนะครับ ในช่วงปี 2020 2021 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตราสารหนี้ก็มีโอกาสติดลบเช่นกันเนี่ยจะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็อยากจะฝากทุกๆท่านนะครับว่าให้รีบลงมือวางแผนเกษียณนะตั้งแต่วันนี้รีบลงมือทำจัดการหนี้สินวางแผนจัดการหนี้สินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเกษียณได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็อยากจะเน้นย้ำทุกท่านอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ มันก็มีข้อควรระวังสำหรับการเกษียณอยู่ด้วยครับ อย่างเช่นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่ต้องระวังนะครับเรื่องของการกินที่จะต้องแบบคลีนมากขึ้น ถ้าใครไม่กินคลีนกินแบบกิน dirty มากๆนะครับ มันก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บตามมา ก็จะมีต้นทุนค่ารักษาสุขภาพตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกวันเป็นวันหยุดนะครับ อันนี้ต้องระวังประเมินค่าใช้จ่ายดีๆนะครับ ลองง่ายๆตอนเรา work from home เนี่ยใช้เงินเยอะกว่าตอนเราไป work ที่ออฟฟิศนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเราก็สั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่ทำงานอาจจะเลิกเสร็จเร็วหน่อยแล้วก็ออกไปข้างนอกไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยครับทุกวันเป็นวันหยุดมันใช้เงินมากกว่าปกตินะครับดังนั้นคิดเผื่อนิดนึงนะครับผมก็มาจะบอกว่าให้เผื่อๆไว้หน่อยนะครับอย่าแบบคิดว่าเราจะประหยัดอะไรได้ขนาดนั้นนะครับก็เผื่อนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องการบำรุงสินทรัพย์ที่มันจะต้องตามมาแน่ๆ ก็ไม่น้อยหรอกบำรุงสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ตอนอายุ60ก็คันนึงนะครับแต่ว่าพอตอนอายุ70ถ้าเกิดยังพอขับรถไหวผมว่าก็อาจจะเปลี่ยนเป็น city car หรือ eco car คันเล็กๆอีกสักคันหนึ่งนะครับมันก็จะช่วยทำให้ค่าบำรุงสินทรัพย์มันต่ำลงแต่แล้วก็ยังไปไหนมาไหนสะดวกอยู่แล้วกันนะครับแล้วจากนี้ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพครับก็อย่างที่เรารู้ครับคนแก่เนาะคนอายุเยอะมันก็จะยิ่งป่วยมากขึ้นก็ต้องเตรียมเงินไว้สำหรับรักษาสุขภาพด้วยถ้าใครไม่ได้เตรียมเงินก็แนะนำว่าลองศึกษาเรื่องประกันสุขภาพแต่ว่าอายุ60ขึ้นเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่าเบี้ยประกันเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่า Podcast ตอนนี้เป็นประโยชน์น่าจะช่วยเหลือเรื่องของการเกษียณและให้ไอเดียเรื่องการเกษียณกับทุกๆท่านได้นะครับก็อยากจะรบกวนจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ